อะนี่เป็นรอบรองนะครับ พี่เลยฉวยโอกาสถ่ายก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ได้เจอกันนานในคู่เนี้ย
เออก็ไม่ได้เจอกันนานจริงฮะ
มัน มันมันไม่ได้ชิงกันทักทีไอ้คู่เนี้ยเลยเอารอบรองนะแฟรงค์เอาอะไรมาแข่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คาเงโร่ครับ
นู่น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 เปิ้มเอาอะไรมาแข่งรอบรองแล้วเนี่ย
ลายันไม่บอก
หลอยย่านเจอกับ
เบอร์มิวเบอร์มิวด้า
โชคโชคเอาอะไรมาเล่น
เบอร์มิวด้าครับ
เมอร์วิต้า
ทีดีสองกอง
ทีดีมึงเนี่ยนะ
ยกโปรเทค
ชนะมาหลายรอบแล้วเนี่ยกูบอกโอ้โหเหลือเซอร์ไพรส์มาก
สี่แคนสี่ประเทศ
โคตรเสีย
โชคกี่กล่องโชค
สองกล่องครับ
สองกล่องนะ
กูจะเผามันเลย
ไอ้แฟงไงเอาอะไรมาเล่น
ก็คาเง
คาเงเหอะเมื่อกี้พี่เห็นก่อน
เน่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 
ก่อนก่อนเข้ารอบเนี่ยเอ้ยใส่ตังหูเว้ย
เอ้
เฮ้ยใส่คนละข้างกับพี่บอลไม่ดีเหรอวะ
ย
มันมันจะรวมฟิวชั่นกันเนี่ยเอาท้องมาชนกันนะ
ใส่คนเดียวสองข้างมันเยอะไปอะมันเลอะเทอะอะเมื่อกี้นี้เห็นได้ข่าวว่าพี่พี่ยืนดูอยู่ไอ้รอบแปดคนมึงตบมึงล่อสี่คีย์เลยเหรอคาเงมึงอะ
อืม
มันสามคีย์แล้วเช็คได้อีกคีย์หนึ่งโอ้
อืม
ขี้โกงหรือเปล่า
โห
อ่า
อ้าว
ก็คิดเอาเอง
ไปพูดอย่างงี้
ขี้โกงหรือเปล่า
เอาอะไรมาแข่งไอ้ต้า
เอาเมกามานะครับ
วันนี้ต้าชิงบัดดี้ไปนะไม่รู้ใครได้แชมป์ไปดูเอาเองไอ้ต้าจะชิงหมดเปล่านี่รอบรองละเมกานะ
ไอ้ ครับผม
เอาเจอกันเลย ไอ้คู่นั้นก็แข่งกันไป
เราเป็นเด็กเส้นนะฮะ เราเลยได้อัดคลิป
เออเด็กเส้นนะ
เอ้ยเดี๋ยวนะ
ตัดตัด
เดี๋ยวพี่จะหัวก้อย
มาเอาลูกเต่ามา เอาลูกเต่ามา
นู่นไปคุยกับพี่วิวซื้อของนะ
ดูต่อไหม
เอามีลูกเต่าใช่ไหม
โอ้ย
ต่ำสูงไหมต่ำสูงไหม
กูหงุดหงิดได้แต่กูจะซื้อลิงก์แม่ง
อะ กูจะโยน พวกมึงถ่ายคู่ขี้กัน แฟรงค์เอาอะไร
ผมเอา
สับให้
คู่
เอาคู่เอาเอาคู่ด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้เอาอะไร เอาคู่ได้
เอาเอาคู่เอาคู่
เอาคู่ใช่ไหมอะ
ทีเดียว
งั้นกูตัดสินเลยงั้นเปลี่ยนเป็นสูงกับต่ำอะกูให้มึงเลือกก่อนสูงหรือต่ำ
เอาสูงเอาสูง
หนึ่งถึงสามกับสี่ถึงหก
เอาเอาสี่ถึงหกครับครับผม
สี่ถึงหกมึงอะ
อ๋อก็เหลือแค่หนึ่งเอาหนึ่งถึงสามครับ
อ้าว
สาม
ไม่เรื่องว่าไอ้ต้าแม่งเหลี่ยมว่ะ
ซื้อขายแย่
เออจ้ะ
แหม
อ้าวต่ำครับ
ผมได้เริ่มก่อน
ทางซ้ายมือนะครับ เริ่มก่อนครับ
เปิดตันเลยเหรอ
ตัดเสียบ
ตอนนี้พี่จะปล่อยเด็กๆไปคุยกัน อันนี้แค่แมตช์รอบรองแล้วไม่ได้เป็นทางการหมายถึงว่าอัดอัดทางการ
ฮะ เพิ่มอีกใบ
ไอ้พงษ์
ไอ้ต้านี่เหลี่ยมเยอะนะ
เงือกพี่จะระเบิดตันไหม
จะเอ๋
จะเอ๋จะเอ๋
อันนี้คุยได้เงือกใช่ไหม
เออ
เงือกระเบิดตันไหมยังไม่แน่ว่ะ
เก็บสาม
พี่ย้ำนะครับ วันพุธที่ 16 นะครับ มีแวนการ์ดออกนะครับ VBT 0 3นะครับ ออกขีดหนึ่งกับขีดสอง
กี่ใบดี
ขีดหนึ่งมีอะไรบ้าง
แล้วมา
อ่ารอยัลโก
ตัดสี่
แล้วก็นารุคามิ
นารู้นะขีดสองมีอะไร
เอาสาม
มีออราเคิลกับ
ออร์เคิลติงตองกับ
นุบาธรรมะ
ออร์เคิลมันยังเก่งไม่พอวะ
ออราเคิลเหรอครับ
มันเสริมอีกแล้วเหรอ
เสริมบ่อย
เติมของสี่คอมมอน ก็เติมอีก
แล้วก็วันเดียวกันนะครับ มีชิน BT อ่าชินก็คือ S ของ Buddy Fight นะครับ ภาคชิน SBT 0 3นะครับ มีนักขีด1ขีด2บอกเลยว่า Lost World สุดตีนครับ
อืม รอพลัง
เอเชนก็เก่งมากเก่งทุก clan เลยอะเก่งทุก
ปลดท็อป
world เลยอะ ไม่ซื้อพลาดนะพี่บอกเลย เฮ้ย ปั๊มทองเนี่ยนะ
ใช่ครับ
เฮ้ย เล่นหรูนะมึง
แค่แค่รักครับแค่รัก
แคนรักแคนรักตัดสี่ตัดสี่ตัดสี่
แล้วมันจะสะท้อนสะท้อนแปลกๆ
เคนไอ้มดแดงอารวาส
เอาไว้เอาไว้ตัดสีใช่ไหม
อืมตั๊กแตนอารวาส
ผ่านแล้ว
วิวปิดพัดลมไอ้ปิดไฟตรงนี้หน่อยเดี๋ย
โอ้โห
มือตกแป๊บหนึ่งนะ
เฮ้ย
เฮ้ย มายากล
ไอ้ตูนซื้ออะไรตูน เดี๋ยวนะ ตูนมึงซื้อสดเลยเหรอะซื้ออะไรนะ เงือกเลยเหรอสดเลยเหรออ๋อกูนึกว่า
ผมขอนี่ที่มีเทค
กูนึกว่ามึงเห็นแบบโอ้โหมึงตีแรงมากเลยมีแต่คนบ่น
ผมขอชิปหน่อยครับ ตียี่สิบเอ็ด
ความจริงพี่น่าไปถ่ายเงือกนะเพราะว่าอาจอาจจะไม่ได้เข้ารอบ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
เมื่อกี้ไอคนที่แพ้เนี่ยแม่งบอกแต่ละคนบอกเงือกตีโคตรแรงเลยอะ
เฮ้ย รักเหรอวะอาตีแวน ยิวพลังก็ได้
ผ่านนะ
พอแล้วพอแล้วผมจะทำให้คุณ
จะจบ
แรงไหมโอ้เอามึงโดนเงือกเปล่าวะเอาไม่โดนอะ
ได้แล้วครับ ผมจะทำทำให้คุณได้แล้วครับ
นะนี่แหละ
ไอโอไอนุกโดนเงือกไปเหรอเอาเลยมาเล่นนุก
เมกาโคโลนี
เดี๋ยวนะอ้าวเอาไม่กล้ามาเล่นเหรอ
ใช่
เอาเด็กเดียวกับไอ้ต้าดิ
อ๋อตีตีเฉย
อืม
วันนี้พวกผมเป็นขบวนการ
อืม
ขบวนการไรเดอร์ไม่การไม่การครับ
อ่า ไอ้นุกตีแรงเปล่าวะเงือกอะโดนไปเท่าไหร่วะ
อยู่ได้
อนาคตจะเหลือได้เจ็ดหมื่นหก
เฮ้ยอนาคตเอาตอนนี้ก่อนดิ
คือตอนนี้เอาถ้าตีก็คือ
อย่าเขย่าโต๊ะนะ
ทุกใบเลย
อืมติ
อ่า
สามหมื่น
อืม
อย่าเขย่าโต๊ะ
ผ่านยัง
ผ่านแล้ว
อย่าโดนโต๊ะ
โอ้โห
โดนไปสามหมื่นกว่าเหรอ
ขึ้นต้นสามหมื่นแปด
เหนื่อยว่ะ
โอ้โหสามหมื่นแปดกี้คังเอโร่ไอ้แฟรงค์ตีไปห้าหมื่นกว่า
เล่นท่าเยอะแล้วกันนะเราอะ
ห้ามพีจี
ทุกเลยนะ
แต่แต่เนี่ยมันเติมแล้ว เดี๋ยวเงือกทีดีถือว่าเก่งนะ เงือกกับลิงนี่เป็นศูนย์เจ็ดศูนย์แปดลิงศูนย์เจ็ดเงือกศูนย์แปดเก่งทั้งคู่เลยนะ
ลิง ลิง ลิงศูนย์ศูนย์สี่ป่ะบี
มือเท่าไหร่ครับ
ทุย
ที
ห้าใบ
อ๋อบีทีใช่ไหม
ใช่
พี่หมายถึงทีดี
เหลือมือหนึ่ง
ทีดีเนี่ยพี่ว่าลิงกับเงือกเก่งที่สุดเลยถ้าถ้าทีดีกับทีดีนะ
ก็มันใหม่สุดอะ
ไม่ลงไม่ลงอุลตร้าแมนกับไอ้ย่อมันไอ้ไอ้โคนันนะ
มันใหม่สุด พี่เอาออกวางใหม่ได้นะ
ได้ได้ได้
ถามเหมือนแบบไม่รู้ skill อะ
ปาเปีย
สักข้างแล้วกันเฮ้ยโมโหว่ะ
เฮ้ยตัวนี้ตีแล้วลุกได้นี่
ทำไม ใช่ใช่ใช่
ไปฮิตลูกครับ
มีคนคนหงิดซื้อเนี่ย
เราจะตีเขาให้ตายเลยดีไหม
โอ้โหย
ตายเลยเออ
มันอยู่ในกำมือเลยเหรอวะ
อ่ะสามสามแบน
แต่ก็ต้องปล่อยอะเนาะเข้าเข้าเข้า
ดอพลังข้าง
โอเค
รู้ผู้ชนะแล้วแฟรงค์บอก
คีย์พลังข้าง
เอ้ยไอ้คีคีพลังแวน
ฮิวไม่ใช่เหรอ
อ่ะ ใช่ใช่นะ
ฮิวไม่ใช่เหรอ มึงได้ฮิวป่ะกี้เนี้ย
ได้คีย์กับได้คีย์กับดอ
เมื่อกี้พลังข้างใช่ไหม
เออพลังข้าง
สองทิก
โอ้โหแวนเหลือสามสามเองแต่เขาทิ้งมาดีวะ อ่ะสามสามสองคีย์ได้คีย์เนี่ยก็
เข้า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 
เฮ้ย
เล่นงี้เลยเหรอ
จบเลย
จะสามทิกติดเลยเลย
อุ้ยทุย
เย้ก็ทำมาแล้วนะ
สองคีย์สองคีย์สองคีย์
คีพลัง
เออเป็นสิบเก้าเออยี่สิบเก้าเออสิบห้ายี่สิบห้าสามห้า
สองเก้า ตีแวนใช่ไหมกัดกัดกัด
อยู่แบนนี้ครับ ผ่านแล้ว
จะเอาตายจริงด้วย
ไหลไหลไหล
แฟรงค์แม่งบอกเอาตายได้จริงเว้ย
ไลท์
เฮ้ย นี่มันกาแท็ก
คิว
เล่นไป
โอ้ตัวเริ่ม
อืม
บวกหมื่น
แวนยืนเท่าไหร่สองสาม
อืม
บวกหมื่นเจ็ด
สองแปด
เป็นสองเก้า
ฝั่งนู้นก็รอยัลกับเงือกนะครับ
ลุกตัวนี้
อืม
สกิลตัวนี้ลุก
อ๋อคาบาเข้าโซจุดสอง
แต่ว่า
สองสาม
เก่งนะครับตัวเนี้ย
อืมโคตรเก่งอะ
ได้หลังกล่องแล้ววะตูน
สามหนึ่งสามอากาศ
คู่เลยพี่
ไปนี้เลย
เงือกทีดีเงือกมีสุ่มหลังกล่องด้วยนะ
ทิ้งหนึ่งมือ ห้าเดือน
ไหนมันอยู่ไหนมาดูดิ
อืม
เอามาดูดิ
ไม่ก่อนไม่ก่อน
เช็คหนึ่ง
เฮ้ย ไม่กล้าหรอแฟรงค์
ไม่มีอะไร
อืมเขาไม่มีอะไรเยอะ
โอ้โหเงียบกริบเลย
ตี
เออ
ข้างนี้ตีแบบ
เท่าไหร่
อ่าหนึ่งหมื่นสอง
อยู่ สี่หรือห้าแบบแล้วนะ
อ่านี่ไอตูนก็คือคนที่ซื้อเงือกเมื่อกี้ครับ
หนึ่งหมื่นเก้า
ตีแล้วครับหมื่น
นี่ได้นี่สุ่มสองกล่องก็ได้สองใบ
ผมอยากรู้ว่าคุณจะการผมได้ไหม
มันจะมีการ์ดอยู่
เฮ้ย
ฆ่าทิ้ง
แค่ไปต่อเลยวะ
แอมโมใบแรก
พีจีได้มา
ก็แอมอ๋อขอโทษครับแอมโมแอมโมชัวร์โอ้ถ้าถ้าอันนี้ไม่ได้ก็ฆ่าทิ้งหมดเลย
พีจีได้มา
โอ้โห
ตัวเนี้ย
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เอาไอต้ามีพีจีเปล่าไม่ยอมใช้เมื่อ
อ่ะตี
เท่าไหร่อะสามใบสี่หมื่น
กี้นี้
เออสี่
สามห้าหมื่นแปดเฮ้ยสี่สี่หมื่นแปด
สี่สี่สี่แปดสี่แปด
โอ้โห
โอ้โห แต่จั่วจั่วจั่วเจ็บมากเลยอะ
ปล่อย กี่คีเนี่ยแทง
สองคีแต่เขาห้าแล้ว
โจทย์เจ็บ โจทย์เจ็บนี่โจทย์เหลืองใช่ไหม
เลือกว่าจะคอหรือเลือกเข้าโซ
สามแปด
ของมึงเท่าไหร่นะอีกทีดิ
อันนี้เท่าไหร่นะ
สี่แปด
ถ้าลงสนามบวกห้าพันให้ตัวนี้
เท่า
อ้าว
แล้วก็สกิล
ตอนนี้สี่สิบแปดใช่ไหม
เอ้ยแล้วก็สกิลนี่
เออ
อืม เข้าเลย
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บนับนับใหม่ก่อนดีกว่านับใหม่ก่อนดีกว่า
เดี๋ยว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  แล้วมึงจะกาดหรือไม่กาดเนี่ยสรุป
สี่ห้าสามหมื่นเออเออถูกถูกแล้วถูกแล้วสี่สี่แปดเข้าเข้าเข้า
ก็สี่สี่เจ็ดเองพี่สี่แปด อากาศไม่พออ่ะจบแล้วเหรอ่ะโอ้
แล้วก็บวกหมื่นห้า
ไม่ได้
ไวจังอ่ะฮิวพลังแวนฮิวได้ฮิวไม่ได้ โอเค
อ่าเรียบร้อย
โอ้ เฮ้ยวันนี้วันของเราหรือเปล่าเนี่ย
รวดเร็วรวดเร็ว เอ้ยเดี๋ยวเราอัพรอบรองก่อนเลย เดี๋ยวเราจะได้มีดราม่าไปรอบชิง
ไม่มีอะไร
เฮ้ย
วันนี้
เอ้ย
วันนี้เช็คโม
ไหนๆก็ไหนๆละ
วันนี้โคตรเช็คโมเลยว่ะ
ต่อข้างนู้นเลยดีกว่า
วันนี้โคตรเช็คโมเลยว่ะ
เอาเลื่อนการ์ดไปเลื่อนการ์ดไป
หมื่นห้าสองหมื่นห้า
เอารายงานสถานการณ์ที่แฟรงค์
เอ่อ ตอนนี้น้องน้อง
ทางทางซ้ายรอยัลกี่กี่ damage
รอยัลสี่ครับเบอร์บิลก็สี่ damage
ทางโน้นสี่นะเมอร์บิลกี่เม
การในมือพอๆกันเลยครับ
ทางขวา
สามหมื่นสาม
อ่าพวกเองเก็บการ์ดไปแฟรงค์
มียกไอ้สามหมื่นสาม
ฟอสฟอสโอ้โห
เต็มตัว
อ่า
ได้แล้วได้เขา
วันนี้มีเมกา
ได้
สุดยอด
มี
ได้
ไหน
โคตร
มีแมลงมาสองฝูงนะครับล่วงไปหมดเลยครับเมกา
โอ้ยวันนี้ protect เยอะนะครับ แต่ตบหมดแล้วครับ
ปากดีเหลือเกิน
เอาผมตบ protect ทุกตาเลยเนี่ย
เอาแวนตีครับ
เพราะเพราะไอ้นี่
เช็คทวินร้อย
โอ้โห เช็คเงียบเก็บ
โอ้แต่แต่นี้
อ่าตูนยืนทางนั้นดีตูนเถอะมาทางนี้หน่อยตูนนี่ ทางนี้หน่อย
สามสองสาม
พอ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 ทางนี้ก้าวหนึ่ง
ถ้าไดโมนี่ทุกทุกเกมก็โอ้โห
เออนั่นแหละ
ไม่รู้จะว่าไงแล้ว
สามหนึ่ง
การ์ดเกม
ทำไมทำงี้กันวะ
การเกมสุดๆโดน
เท่าไหร่นะ
การ์ดเกมแห่ง trigger
การเกม
ไม่ใช่งี้กันวะ
สามหนึ่ง สามหนึ่ง
อ้าวเครียด
สามสาม
โอ้ย
โอเค จบเทิร์นครับ
ถึงขั้นนี้จะเสียกกันเลย
จะเสียบ
หินจะเสียบ
มา
ว้าว นมใหญ่
มาเว้ย เฮ้ย
ไม่ มันมันมันเป็นมังกรไง
ทะลึ่ง
โอ้
ของสกิลคอบา
เห็นท่าแท้แล้วสินะ
บอกไม่แฟนเป็นคนอย่างนี้เหรอครับ
ถ้าเงือกชิงนี่บอกเลยเซอร์ไพรส์จริง
สกิลปอนเก่าครับโซชาร์
พี่พี่เคยังเอาทีดีอยู่ดีเมื่อเราเข้าชิงนะ
สกิลโซเซเวอร์โซบาห้าบวกตัวละหมื่นห้า
เอ่อ
จะตีครับ
โอ้ยแต่ผมว่าทีดีเงือกมันเก่งมากเลยนะสำหรับ
สองแปดตีแหวนไม่
จริงดิ
ผมอะเก่งเก่ง
โซชาร์
ตีตีแรง
อ้าวอย่างนี้ต้องลองดิ
ตีตีแรงแล้วมือมันหนา
เมื่อกี้ไปสัมภาษณ์มาไอ้ยเมื่อกี้ไปแอบมาแอบดูมา
ไปแอบดูมาใช่ไหม
สองแปดคิดมีกิวไหม
ไม่มีครับ
ตีแรงมือหนาบ้าหรือเปล่า
ฮิตไม่มีอะไรเลยทั้งตอนนี้ไม่มีอะไรเลย
เออตีแรงมือหนาบ้านหรือเปล่า
แอดเท่าไหร่
กี่ได
สอง
ไอ้ยสองไดดิ
สองไดครับ
แอดเท่าไหร่บอกไปยัง
สองแปด
สองแปดถามว่ากี่ไดงงเลย
สามสาม
ไอ้เงือกโชค
ไดเดียว
ฮะ เออ
ใบเดียวเข้า
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้โห
ดอพาวัน
เออ
โอ้
บัตรเดียวนะ
โอ้
โอ้ย
เช็ค
อย่างดีนะไม่ใช่คี
หนึ่งทิกเกอร์
นี่สิบแปดยี่แปดสามสามหกสามตีแวน
แต่เนี้ยโคตรไอ้พวกนี้โคตรแรงเลยเพราะบวกตัวละหมื่นห้าเลย
หกสาม
บวกตัวละหมื่นห้านะ
อ๋อเหรอ โอ้
พีจีครับ
อ้าว
มีเยอะเปล่า
เวรกรรม
เลยข้างเลยข้าง
อืม
อันนี้สิบแปดยี่สิบเอ็ดสามเอ็ดสี่เอ็ดเจ็ดมันหนึ่งตีแวน
โอ้โห
โอ้โหพีจีอีกโล
โอ้
โอ้โห
อ๋อเขาเขาเขารู้อ๋อเขามีนี่เอง
โอ้โห
อ๋อกลับปล่อยห้าดาเมจแล้วก็พีจีเป็นไงแล้ว
แอนดรอ
มาการโต้กลับของเงือก
ไลท์
น้อยคอยรัก
โอ้โห มีอะไรทุกตาเลยเว้ย
ขอให้
ช่วงนี้เราเติม
เออมึงบ้าพลังกันเหลือเกินไอ้คู่เนี้ย
ช่วงนี้เราเราเติมความคอยรักเยอะแล้วกันนะ
คู่นี้แม่งบ้าพลังว่ะ
พลังรุนแรง
พอเห็นมอนลง
เห็นมอนลง
บวกห้าพัน แล้วก็สกิลเมื่อลงเปิด
เล่นผิดกันบ้างวะเนี่ย ใครรู้ skill บ้างวะเนี่ย
เข้าโซ
รอยอนน่ะรู้แต่เงือกไม่ค่อยรู้
เงือกยังไม่มีค่อยมีใครรู้เลยเนี่ย
คอครับ สกิลเมื่อคอโซบาสอง
ยิ้มอ่ะยิ้มอ่ะ
โซบัสสอง
บวกห้าพันให้ข้างนี้สองข้างนี้
ผิดมาก็ตาเหลือกละมึง โดนคอมเมนต์ข้างล่าง
ถ้า
แล้วก็มีเรีย
มันทำไมนะ
เละ
ห้าจั่ว
บวกห้าพันหรอ
โอ้โหบวกห้าพัน
ใช่
โอ้ถ้าแดมสามสี่ยังพอแดมได้ห้าแล้ว
แวนตี
ห้าแล้วแดมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ทั้งการหมดอะ
เข้าบาสบวกหมื่นห้ามีเรียห้าจั่ว
โอ้โห
โอ้โหจั่วอีกใบเนอะ
เฮ้ย ผมชอบไปเจอเงี้ยฆ่ามันระเบิดได้หมดเลยนะ
ไอ้แฟรงค์คังเฮโร่รอชิงแล้วนะครับ
อืมสามสามสี่สามห้าหมื่น
นี่นี่นี่ทีดีตีนี่ทีดีนะครับ
เดี๋ยวอีกเท่าไหร่นะ
นี่ทีดีนะ
ห้าหมื่นนะ
ทีดีตีห้าหมื่น ทีดีตีห้าหมื่น
จีดี
ทีดีตีห้าหมื่น
จีดีห้าหมื่น
เช็คทวินไร
โอ้โห
รอทิกเกอร์พลังให้ข้างนี้
โอ้โหมีดอย
แล้วพีจีพีจีธรรมดาแล้วนะ ไม่ใช่พีจีดอนะ
เออ ไม่ใช่ RPG นะครับ
อุ้ยอย่างเถื่อนนะเท่าไหร่แล้ววะ
ข้างนี้ตีแวนเดี๋ยวนะ
เอาเต่าไหมเต่าวางไหม
สาม สามสามสี่หนึ่ง
สี่หนึ่งไอ้นี้เท่าไหร่
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ได้ทิกด้วยนะ
ใช่บวกให้ข้างนี้สี่หนึ่ง
อ่ะ อันนี้เท่าไหร่
ข้างนี้เหรอ
ว่าพวกนี้ไม่ได้บวกไง
เอ้ยสี่หนึ่งบวกสี่หกแล้วก็ข้างนี้บวกอีกห้าพัน
อ่ะ
สามห้า
อ่ะน้ำใหม่น้ำใหม่น้ำใหม่
สามห้าสามห้าสามห้าข้างนี้ เอ้ยสามสอง
แล้วข้างนี้น้ำใหม่ดิ
สามสามข้างนี้ก่อน
ข้างนี้น้ำใหม่สิ
ก็ทิกเกอร์บวกอีกหนึ่งสามหมื่นสามหมื่นสามบวกทิกเกอร์อีก
เป็นตั้งมือไทยแลนด์ก็เป็นเป็นชาโดว์มือไทยแลนด์
สี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสามแล้วก็บวกอีกก็ ห้าหมื่น
เออตกลงสี่หมื่นสี่หมื่นหกห้าหมื่น
มันขึ้นมันจะขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆนะ เรื่อยๆอะ
เออ
ห้า
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดให้
หมื่นหนึ่ง
บอกมาบวกอะไรมั่งว่ามา
ตอนตอนนี้มันบวกจากอะไรบ้างอะบวกบวกบวกจากทิกใช่ไหม
อ่ะบอกมาบอกมา
บวกจากทิกเอ่อจากทิกดอแล้วก็จากนี่อีกห้าพัน
ใบหนึ่ง
อ่า
ก็เป็นบวกหมื่น
บวกหมื่นห้า
เป็นบวกหมื่นห้า
ห้าอะไรอีก
บวกสองห้า
บวก
บวกฟอส
บวกหมื่นห้าบวกฟอส
บวก force อีกเป็นสองหมื่นห้าแล้วก็อีก
สองห้า
สองหมื่นห้า
บวกด้วยอะไรบวกด้วย base ป่ะ
อืมบวกด้วยตัวนี้
ใช่ใช่อืมอืม
base เท่าไหร่มองหน่อยดิ
เบสเบสยี่สิบเอ็ดครับ
ฮะ
แปดพัน
ยี่สิบเอ็ดก็สิบสามบวกแปดยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด สี่หมื่นหกใช่ไหม
สี่หก
สี่หกก็เมื่อก็เท่าเมื่อกี้นี่หว่า
เอาตกลงสี่หกหรือ
ก็สี่หกสี่หกสี่หก
สี่หกนะ เอาละเอาตามเนี้ยแม่งผิดก็ช่างมันละ
พีจี
โอ้โห
โอ้โหย
เฮ้ย นี่มันขัดยากันดองกันนะเนี่ย โอ้โห มีสี่ใบใช้คุ้มเหลือเกิน
ข้างนี้ตี
เท่าไหร่
บวกห้าพันก็สองหมื่นห้าสองหมื่นห้าบวกอีกสามหมื่น
นี่เด็กเกอร์หรือเด็กฉลามขาววะ
เออ
ตีที่แตก
แม่งกัดที
เออ
สองห้าสอง
คำใหญ่เหลือเกิน
ของมันออกเมื่อไหร่นะของมันออกเดือน
สามหมื่น
ใช่สามสามสาม
หน้าใช่ปะมีนา
สามสามเนาะ
ปึ๊บ
อีกห้าพันโอเคอุ้ย
โอ้ย intercept ครับเอารอดเว้ย
โอ้ย
รอด
รอดได้ไงวะ
จบครับ
มา
มาจั่วเทพไหม
ตัวบริหารเลยปุ๊บปึ้ม โอ้โหปวดเฮดเลย
ไปเลย สิบสามกัน
อืม
ไม่ปิดเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่า
หมื่นห้า
สองได
ห้าพัน
เฮ้ย มีมี
แถ
อ่ะตกลงตกลงยังไงกัน
ค่อยๆแถวค่อยๆยัด
สองไดใช่ไหม
แน่
มันก็ไม่ต่างกับสองไดหมื่นห้ากับสองหมื่นไม่ต่างกับสองสองไดเหมือนกัน
แต่แต่แต่ก็กันไปแล้วนะแต่แต่แต่ก็กันไปแล้ว
ใช่แล้วก็อีกห้าพัน
โอ้โหมิดเลน
มือเหลืออยู่ที่ไหน
ตกลงมิดใช่ไหมเนี่ย
เอ่อ
ตรงมีแล้ว
มิด โอ้โหไอโอดีนเน้นๆ
โอ้โห
เกลือฮะเกลือฮะ
กาดซะเยอะซะแยะ
สามสาม
แรงหมดเนาะ
เอ่อ
แล้วนั่นเท่าไหร่เนี่ย damage เท่าไหร่วะ
ห้าละห้า
มันเรียงการ์ดได้ห่วยมากเลย อ๋อ นี่ GS ด้วยเหรอเนี่ย
เปล่าอันนั้นฟอ
เอามา
อันนี้
อ๋อนี่อ๋อนี่
ฟอส
อันนี้อันนี้ฟอน
force เนี่ยกูลืมอ่ะโทษโทษโทษ
สามห้า
มันใส่อันเดียวกันเลยเหรอ
อันนี้สามหก
มันไม่ควรใส่อันเดียวกันนะครับ
อ๋อโอเค
งานงานใหญ่เขาห้าม
สลับได้ เอา เอา เอาฟอส
เวลาแข่งจริงห้ามนะ
แต่แต่ว่าในงานก็แต่แต่ในงานผมก็เห็นนะ
ข้างนี้เท่าไหร่นะ
อืมแต่เขาไม่ซีเรียสไง
สามหก
เออเขาก็ไม่ซีเรียส
ห้ามแต่เขาก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่
สามหก
เอาเอาเฮ้ย นี่ขนาดไม่ได้ไดนะ ถ้าได้ไดนี่ตาเหลือกเนี่ย
ก็กาดอยู่นะ
สี่หมื่น
โอ้ฮิวเต็มมือเลย
เฮ้ย กาดอะไรเยอะแยะวะ
เฮ้ย
แตน
ห้าแดม
มาทานี้แหละ
โอ้แล้วฟอสทุก
ฉลามขาว
มีฟอสทุกตัวเลย
มา
โอ้ครับ
โอ้โห
โอ้โห อันนี้ถ้ามีเรียห้ามันบวกหมื่นห้า
โอ้โห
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 โคตรโคตรเก่ง
เฮ้ย
โคตรเถื่อน
อะไร
คอบาส
โอ้
โซบาส
โห
อยากเจอ
ได้อะไรครับ
อยากเจอเลยเงือก
บวกห้าพันแล้วก็ถ้าเคยคอเรียตัวอื่นจั่ว
โอ้โห
เจ๊เจ้าเลยแหละ
คอบาส
โอ้ย
แวนบวกอีกสองหมื่นแล้วก็จั่ว
โอ้
อืม
เห็นเรีย
งั้นเมื่อกี้กด skill อันนี้ใช่ป่ะ
อะไรอะไม่ไม่
อันนี้
บอล
เทคเทคตัวนี้เทคตัวนี้
อ๋อเทคตัวนี้อ๋อ
อืมอืม
ขอโทษครับ
แล้วก็เห็นแวนเห็นมอนลงบวกอีกห้าพัน
อ่าดูเฉยๆพวกคนไม่ต้องคุยไม่ต้องถาม ไม่ต้องปล่อยเขาเล่นแล้วสำคัญแล้ว ปล่อยเขาเล่น
เท่าไหร่วะเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนับให้เท่าไหร่ยี่สิบเอ็ดสามเอ็ดอันนี้บวกหมื่นห้าใช่ไหมสามแปดมีไหม
สามแปด
สามแปด เออ ขอดูทิกเกอร์
พี่พี่แฟงบวกผิดแล้วเนี่ย
ฮะ
เลยดอก
บวกผิดปะ
น้อยไปไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะยี่สิบเอ็ดสามเอ็ด
บวกบูทยังไง
มันน้อยไปไหม
สี่หมื่นหก
ก็ยี่สิบเอ็ดสามเอ็ดบวกหมื่นห้า
แล้วก็บวกอีกหมื่น
สี่ก็สี่หกห้าหก
สี่หก
เอานับใหม่ดินับใหม่
สี่หก สี่หกครับสี่
ก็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 บวกไปสองห้าถูกไหมมันบวกไปสอง
เท่าไหร่
เอ่อ
ห้าถูกไหมเป็นสามแปดสามแปดบวกแปดสี่หมื่นหก
อ่าสี่หกครับสี่หก
ไอ้แฟรงค์แม่งมึงเด็กฉลาดชาติเจริญคิดเลขเร็วเหลือเกิน คณิตคิดไว
เมื่อกี้บอกอะไรนะ
สี่สิบหก
ไม่เมื่อเมื่อกี้บอกสามหมื่นแปดบอกบอกบอกแค่ตัวเนี้ย
อ๋อ อ๋อ
สี่สิบหกครับสี่สิบหก
โอ้ย
สี่แปด
นี่เขาไม่มีความยอมแพ้นะครับคุณคนนี้
โอ้
วันตีก็ห้าหมื่น
เช็คเลย
แล้วเขาจะได้ double heal โชว์นะฮะ
เช็ค
แต่สมมติหาได้ดอได้หาเลยนะ ได้ดอได้
ตายตายตาย
เออ
หานะ
ตายตาย
เฮ้
เฮ้ย
เออเอาอะ
เรียบร้อยครับ
ย
พี่บอกเลย
เฮ้ย
ที่ดี
แม่งถ้าดอขึ้นมาทำไงเนี่ย
เออ
หาเลย
เดี๋ยวนะถามคุณอะโชคจะโจทย์ทำไมเยอะๆอะลืมเหรอ
ไม่มันปั๊มพลังไง
ปั๊มพลังครับ
มันมันมันบวกบวก
โอ้โหแล้วถ้ามันได้ดอขึ้นมา มึงนับดอป่ะเนี่ย ถ้าจะดอทีเดียวนี่เรียบร้อยเลยนะ
วัดตายเลย
เกือบ
ว่าตายเลย
กะว่าตายเลย
อุ้ย เล่นอย่างนี้แฟรงค์บอกว่า
อะไรวะ
เป็นไงแฟรงค์เป็นไง
รีถ่ายเงือกผมจะเผาให้น้ำแห้งเลยครับ
แล้ว เล่นอย่างนี้เลียปากใช่ไหม
ผมจะเผาให้น้ำแห้งเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูเดี๋ยวจะดู อ่ะ เดี๋ยวเราเราไปชิงกันเลยดีกว่าไป
ถ้าเราเรียนไม่ครบเราไม่ต้องจั่ว.